Vem
ปาด Vem vinner?
Vem vinner?
ใครชนะ โอ้ย พ่อชนะ คนละ โอ้โห อุ้ย เห็ดอีหยังมาขึ้นตะลิงดีแท้ โอ้ย <laughs> ปีนผาเหมือนนางกวางเลย นี่ฝนตกมาจ้ะ ใบไม้ก็เปียกแบบนี้ อุ้ย ทางเทิงก็มี ทางเทิงก็มี เดี๋ยว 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 ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ย งามเด้อ งามเด้อ ไผว่าบ่ได้นี่ เก็บเห็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ สวัสดีค่ะ เจอผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้ค่ะ วันนี้เราเข้าป่าอีกแล้ว เป็นวันที่สองหลังจากส่งคุณพี่ละออแล้วก็คุณพี่รับกลับบ้านจ้ะ ประเดิม ประเดิมจ้ะ หมานหรือไม่หมานค่อยว่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน De har plockat, pappa. ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Har du kollat där nere?
ตุมุติมิก็เอา ไอ้เราก็อยากจะได้เห็ดสวยๆ ที่ได้ปาดตีนให้พี่น้องเบิ่งน่ะนะ ผู้ลูกเขยแรมโบ้ว่า ฝนมันตกอย่าฟ้าวปาดตีนเถาะว่าซั่น เก็บแล้วเอาไปปาดตีนบ้านว่าซั่น โอ้ย กะสิโดนจ่มอีกละ เก็บเห็ดจังได้บ่ปาดตีนให้เบิ่งอีกละ หรือว่าเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ดอกเดียว ได้หม้อแกงเด้อพี่น้อง ตันอันเนี้ย บ่มีมดมีหนอนดอกจ้ะ เป็นตาอยากไปเบิ่งอีกเด้ จักถมดินไว้ให้หรือเปล่าบ่รู้ ขุดมาเพ้อเวิบเพราะปานว่า หินผาแต้ม มาแล้วเห็ดผึ้งแม่มดจ้า เหลืองๆ ข้างในเด้อ เวลาอัน แกงละสีดำ แต่ว่ากรอบคักจ้ะพี่น้อง กรอบแซ่บ กรุบกรุบกรุบอยู่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บใส่กระป๋องก่อนที่จะเลือกนะคะ ดอกเล็กๆ จ้ะ ดูอยู่ โอ้ย เห็ดอะไรเอ่ย อุ้ย ขึ้นอยู่ในถ้ำในรู เอาละบัดเนี้ย โอ้ย มดกัด ห่วยห่วย ออกมา ออกมาทำแม่ ฮ่าย จังแม่นมวน จังแม่นมวน โอ้ย มดกะกัดมือข่อยเด้อ โอ้ย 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 อ๋อ Jättebra. เห็ดดอกเล็กๆ แห้งๆ ห่วย เห็ดมีการเน่าด้วยนะ อุ้ย เอายังไงนี่ เอ้ย Det fint, pappa. ห่วย มาคือโยนดังแท้ละพ่อ ปาดโธ่ จะขึ้นมาได้ยังไงนี่ อ๋อ คุณแฟนบอกว่าที่รักคุณ Komma ihåg ก็คือคุณจำได้ไหม จำไม่ได้ดอกพอ ปาด มันขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่ ไอ้รากไม้มันรัดอยู่ ปนมาตั้งแต่อยู่ป่าแล้ว ว่าสิเอาไปแกง <laughs> กลุ่มเดียวก็พอได้อยู่เนาะ ทำตีนแล้วก็ ดอกน้อยจนว่าปน ก็เป็นป่าใหม่ ป่าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเราเคยมาอยู่ด้านถนนใหญ่ อันนี้ผักกาดหอมเดินมานิดนึงนะคะ อันนี้เขาเรียกที่เขานั่งผกสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็พอได้ แต่ว่าป่นมาจากป่าเลย <laughs> ดอกไม่สวยงามเลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะค่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ กินบรรยากาศนะคะ เผื่อจะได้เจอเห็ดสวยๆ ค่ะ ได้เก็บให้ FC ดูบ้างนะคะ เราก็จะพยายามจะ คุณแรมโบ้โทรมาบอกว่าให้กลับไปที่รถ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆดูรัสเบอร์รี่ป่านี่จ้ะ คุณแรมโบ้ก็เรียก แต่ที่บ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะคะ ริมรั้วจ้ะ ไม่ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆดู นี่นะคะ ราสเบอร์รี่หรือว่าภาษาสวีดิชเขาเรียก hallon เยอะมากเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์เหลือเกินจ้าบ้านเมืองนี้ <laughs> โอ้ย ถือกล้องค่ะ ถือกล้อง อันนี้เป็นตากล้องให้พี่โบเก็บ En till.
Måste kolla vad så att det är bra. Oj,
โอ้ย
Mycket ser jag inte.
แกบอกว่า see ingenting แกบอกมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อย่าบอก โอ๊ยป้าป้าอยาก แกเก็บดอกใหญ่หมดแล้วว่าแฟนๆ <laughs> ไม่เข้าใจสีเลยพ่อ ดูค่ะ ดูค่ะ นู่น เก็บใหญ่เลย อือหือ ถ้าอยู่คนละครัวเรือนนี่ ฟาดก้นแล้วนี่พ่อ หุย Är du tjuv? กลุ่มเดียวเด้อกลุ่มเดียว ไม่ได้รีวิวตอนเก็บ เราก็รีวิวตอนตัดขา <laughs> ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ พอได้อยู่ อุ้ย ขางามเด้อ อ้วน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 จ้ะ อวบอวบอ้วนอ้วน ว้าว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  มาแต่เพิ่งมาแต่ขาก็ตันๆอยู่นะจ๊ะ มาแบบตูมๆ <laughs> ขาตันตันได้จ้ะพี่น้อง เก็บไม่มัน แต่ขาตันนะจ๊ะ เขากำลังมาจ้ะ เอ้า อุ้ย ว้าวว้าวว้าว ยิ่งเปิด ยิ่งเปิด ยิ่งเจอ อยากจักหน่อย ตาหนึ่งก็มองเห็ด อีกมือหนึ่งก็จับกล้อง มันก็อาจจะมีขัดข้องแล้วก็เลยไปบ้าง เล็กก็เอานะคะ อยู่ที่หญ้ามอสน่ะ หญ้ามอสน่ะ ขามันยาว เอา หัวเข่า หัวเข่า ห้วย เกือบเต็กเอาเด้พี่น้อง อากาศพลบค่ำแล้วนะคะ มันก็จะสลัวสลัวแบบเนี้ย สลัวแบบนี้พี่น้องจ๋า พอได้อยู่ โผล่ออกมาให้โชว์แบบได้กรี๊ดกราดนะคะ <laughs> ตาเราต้องดีนะคะ ต้องผี หา ผีหาตามใต้หญ้าจ้ะ โอ้ย กึดเติงหาปี้ละออแต๊ๆ เน้อ ใครอยากหื้อปิ๊กมาเก็บเห็ดตวยกั๋นเจ้า แต่พรุ่งนี้มาไม่ได้นะคะ <laughs> ให้คิวน้องออรอนและครอบครัวค่ะ ลูกๆ คุณแรมโบ้จะมาเก็บบลูเบอร์รี่ไปไว้กิน เพราะว่าลูกสาวเขา semester แม่น้องออรอนหยุดซัมเมอร์ เขาก็จะรีบมาเก็บบลูเบอร์รี่ไปไว้แช่ไว้กินตลอดทั้งปีนะคะ ว้าย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกไม่สวยนะคะ แต่ไม่ปล่อยค่ะ อุ้ย มองเห็นดอกงามๆ ใครเห็นบ้าง นี่ นี่ค่ะ สามดอกจ้า โอ้ย เหลือง เหลืองเหลือง ป๊าป๊า Så mycket. Så mycket, pappa. <laughs> โอ้ย De jättefin. คุณแรมโบ้บอก โอ้ย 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 ฮ่า เล่ พอได้อยู่เด้อจ้ะ นี่ก็รวมไปรวมไปเรื่อยๆ ยังไม่ตัดขานะจ๊ะ คุณแรมโบ้มาตาม แกบอกว่าให้ดูตรงที่ขีดทางเอาไว้ให้นะ <laughs> มาดูกันจ้ะพี่น้อง ไม่รู้แกหลอกหรือเปล่า ตรงนี้เนาะ ขีดทาง ตรงไหนเนาะ ขีดทางให้ยังมองไม่เห็นเลยนี่ อู้ <coughs> Älskling. Jag älskar dig.
Mycket ser dåligt.
โอ้ tack så mycket. เอาดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ได้แล้วจ้า ได้แล้ว งามละออ งามละออ อ้าว กล้อง กล้อง นี่ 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 ต้องขอบคุณผู้บ่าวละ ขอบคุณผู้บ่าวแล้ว Jättefin. อ้าว ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ย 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 ยากอยู่ ดูค่ะ ป๊าด เก็บ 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 อันน้อยๆ ก็เอาเด้อ <laughs> โอ้ย โอ้ย ขาตั้นๆ จ้ะ ดอกเล็กๆ แต่ขาตัน บ้านเฮากะกำลังขบเพาะ <laughs> ขบเพาะ ขบเพาะ นี่ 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 จั่งแม่นกินยากเนาะ โอ้ย ขึ้นเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม ช่วงนี้เขาหยุดซัมเมอร์กันจ้ะ ทุกคนก็ออกมาหาเห็ดหาผลไม้ มาเก็บไว้กินในฤดูที่มันไม่มีนะคะ คนฝรั่ง แบบว่าไม่ต้องซื้อหาของสดๆ ในป่า เราก็เอาไปลวก เข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ เราไม่เก็บเห็ดสดนะคะ เพราะว่าเปลืองพื้นที่จ้ะ เพราะว่าเราไม่กินเห็ดสดอยู่แล้ว เรายังไงเราก็ต้องนึ่งต้มลวกก่อน เจออีกแล้วพ่อ นี่ นั่น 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 นั่น
Oj, oj, oj.
โอ้ย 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 inte trampa โอ้ย pappa trampa เหยียบเห็ด
Herregud.
อือหือ หน้าแข็งซะบ่ฮือ บ่ <laughs> เหยียบเห็ดพอดีจ้าพี่น้อง แต่ว่าเห็ดไม่โตหรอก <laughs> พุ่น พุ่น ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
Här, ja.
เออ vad är? แกบอกเป็นแนวยาวไปนู้น
Vad ni ska plocka.
Ja, pappa plock.
Bättre, det är såna.
ก็บอกว่ามือเขาใหญ่ เห็ดดอกเล็ก เพราะเห็ดดอกใหญ่แล้วเก็บเองหมด <laughs> ว้าย
Nu kommer de.
<laughs> ดมค่อมมาดมก็คือ พวกมันมาแล้วเห็ดน่ะ ไปดูดอกที่อ้ายเหยียบสิ <laughs> นี่ ฮอยเกิบ ฮอยเกิบอ้ายแบนแทะและอยู่ ดอกเล็กดอกน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่มันนะคะ แต่ก็เก็บเพลินสำหรับคนไม่มีอย่างป่าเราจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวก็ได้เองจ้ะ ถือว่าปีหนึ่งมาให้เราครั้งเดียว อดทนเอา ห่วย ผัดแม่นเจ้าของก็เกือบเข้าเต็กเอาเด้อ บัดนี้ว่าแต่เพิ่นน่ะ เก็บยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใต้รากไม้ รากดิงงอนบลูเบอร์รี่น่ะ แข็งจ้ะ ฆ่าเท่าไหร่ไม่ตายนะคะ มันเป็นวัชพืชดึกดำบรรพ์แล้วจ้ะ นี่ เอา อ้ายเพิ่นซี้แล้ว ซี้เป้า ซี้เป้า อุ๊ย หัวเข่าข่อย ห่วย ยุงก็มาเกาะหูแหม ข่อยแห่งฟ้าวอยู่ ว่ะ <laughs> พอฟ้าวเท่านั้นแหละค่ะ ได้มาแต่ดอก เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ยาวไปนู่นนู่น โอ้ย ยุง นี่ ยาวไป เห็นไหมคะ ดอกไม่ใหญ่นะคะ แต่ให้รู้ว่ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะเอา นี่ยาวไปนู่น คุณพี่โบเขาชี้อยู่ เอาแบบนี้เลยจ้ะ อยู่ป่ารกๆนี่ ใครจะไปเห็นล่ะ
Sparan.
Inte spara pappa. Plocka ไม่ได้ขยักเอาไว้หรอกพ่อ ว้าวว้าวว้าว
Ja,
Zoom också. Zooma också.
Mm. Jag zoomar på.
<laughs> เก็บเพลินเลยค่ะ ดอกไม่ใหญ่นะคะ แต่ขาตันจ้ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แอบมีดอกใหญ่ๆอยู่เด้นี่ <laughs> ฮ่า สู
Vem
ปาด Vem vinner?
Vem vinner?
ใครชนะ โอ้ย พ่อชนะ Kolla. Nära lite, pappa. โอ้ เอา Igen. อุ้ย โอ้ย Jättebra. Tack så mycket, darling.
Där, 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 där.
Där, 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 där. นั่น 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 โน่น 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 โน่น
Du ser va?
ว้าว
Och där uppe.
หุย Fin. Pappa, jättefin.
Och här uppe också.
Ja, ja, tack.
Kolla här.
Tack så mycket. อ้าว มีเฮจ้ะ มีเฮ อยู่ที่ตลิ่ง
Herregud.
โอ้ย ตลิ่งภูเขาน้อยๆเด้อพี่น้อง
Kan jag avstånd på allt.
<laughs> คุณแรมโบ้บอกอย่างนี้ต้องทำคันตะแลนพาย ทำพายเห็ดเหลือง Vad säger du, darling? ห่วย พุ่นเด้อ พุ่นน่ะ เก็บอยู่นู่นอีกแล้ว โอ้ย เห็ดอีหยังมาขึ้นตะลิ่งดีแท้ ปีนผาเหมือนนางกวางเลย มาจ้ะ ใบไม้ก็เปียกแบบนี้ เหลืองอร่ามอยู่เด้อ ตายแล้วพ่อโบ ไปรวยดอกใหญ่ๆมาหมดละมั้งแม่จ๋า โอ้ย พวก ดูสิ โดนไม้ทับ ป๊าด พวก โดนไม้ทับ ทางเทิงก็มี เดี๋ยว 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 ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ย งามเด้อ งามเด้อ ไผว่าบ่ได้นี่ ไผว่าบ่ได้ เก็บเห็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะเก็บบลูเบอร์รี่นะคะหวย โอ้ยสะอ่อนเด้อ สะอ่อนเด้อจ้ะ อุ้ย นี่นี่ห่วย ว้ายขั้นบ่พีกับบ่เห็นเด้นี่แม่ แม่จ๋า เดี๋ยว ไอ้มาแล้ว ด้านนะ ด้านนะเอาวางตรงนั้นแต่พอกว่า มาเบิร์ดเด้อ ขนปุ๋ยมาให้อีกแล้ว <laughs> Tack så mycket darling.
Varsågod.
โอ้ย นี่ เก็บพระอาทิตย์สวยงามยามค่ำคืนมาฝากอีกนะคะ <laughs> คุณแรมโบ้บอกว่าขับไปเรื่อยๆ จะโรแมนติกมาก เวลาพระอาทิตย์มันบังต้นไม้
Ja, vackert.
Ja, jättefin darling. นี่นะคะ
Ja,
เก็บเห็ดไปด้วย เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันด้วยจ้ะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณแรมโบ้นะคะนี่เป็นคนบอก <laughs> บอกว่าเก็บบรรยากาศฝาก FC ไหม Du visar säga synen solnedgång อะไรปะปะ
Ja.
Ja เขาบอกว่าครับ Solnedgång ก็คือพระอาทิตย์ตกดินนะจ๊ะ
Romantik
โรแมนติกแกบอก
i skogen. Romantik i skogen.
แกบอกว่าโรแมนติกที่ป่า Romantik i skogen ก็คือป่าที่โรแมนติก
Varje dag.
Varje dag ก็คือทุกๆวัน ด้านล่างมีน้ำด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้น้ำเล็กๆอยู่ค่ะ ด้านนี้เราอยู่บนภูเขา ยิงมองลงไปด้านล่างจะเป็นน้ำจ้ะ จ้า พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็ดเพิ่มขึ้นมานะคะ นี่ก็ เป็น ถาดนี้มีเห็ดแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดด้วยก็คือ เก็บวันนี้นะคะ ตอนแรกก็ได้ดอกเล็กๆนะคะ เก็บไปเก็บมาก็พอได้ดอกใหญ่ ๆ เอามา เก็บไว้กินในฤดูที่หายากค่ะ แล้วก็กระป๊อกนี้ ก็เราเก็บเมื่อวานนี้นะคะ นี่ก็คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ จริง ๆ แล้วเขาอยู่ในตู้เย็นผักกาดหอมก็เอามาวางเทียบกันไว้เฉยๆจ้า ค่ะ จากการเก็บเห็ดเสร็จแล้วเราก็แอบเก็บผลไม้ด้วยนะคะ ก็เป็นออเดอร์คนในละแวกนี้แหละค่ะคุณยายของคนที่มาเช่าที่เลี้ยงวัวค่ะ สั่งค่ะ มีเท่าไหร่ก็เอาค่ะ ก็วันนี้ก็ได้มาทั้งหมดก็ นี่แหละค่ะ พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตาม มากินบรรยากาศฟินๆในป่ากับเรานะคะ เห็ดไม่มีมากค่ะ แต่บรรยากาศ ฟินๆค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงจ้า ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมาค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า